ถ้าเขายึดภูมะเขือเราต้องเตรียมกำลังเพื่อจะยึดเขาวิหารให้ได้เลยเหมือนจอมพลท่านสั่งไว้ถึงเวลานี้ถ้าเป็นโอกาสดีเป็นไปได้เราก็ต้องยึดเขาวิหารคืนแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นเพราะจริงๆแล้วก็อยู่ในหนึ่งต่อห้าหมื่นเราเหมือนกันนะครับในช่วงนี้ผมก็อยากเสนอรัฐบาลถ้าเขาไม่ออกจากตาควายเราจะยึดพระตะบองนะครับเรายึดพระตะบองก่อนนะครับเพื่อถ้ามันไม่ลงตาควายเนี่ยเราก็ต้องนั่นเราจะยึดพระตะบองนะครับ ทางน้องๆผมก็ได้คุยมาหลายครั้งครับทั้ง รองแม่ทัพทั้งผบ.กองกำลังจุลีทั้งแม่ทัพนะครับ น้องๆกุ้งเนี่ยก็ได้เตรียมกำลังที่จะดำเนินการในเรื่องนี้โดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็เราทำสำเร็จอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียและเสียหน้าของกัมพูชาเยอะครับสำหรับเสา เสานั้นเสาโทรศัพท์นั้นเป็นของหัวเว่ยนะครับเขามาตั้งแล้วใช้จานมันไม่ไม่ไม่มีการพาดสายมาฝั่งเราแน่นอนครับเพราะเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็เช็คไปเพื่อตั้งมาไม่ได้สองปีที่ผ่านมานะครับในในส่วนนี้เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องได้สบายใจแต่ผมก็เป็นห่วงช่วงที่จะไปคุยกันที่มาเลวันสี่ห้าหก ตอนนี้เรายังไม่มีจุดที่แข็งที่จะนั่นเลยเพราะว่าตาควายเรายังยึดไม่ได้ครับจริงๆแล้วผมเคยถ้าพวกคนฟังผมอาจจะเคยเสนอให้เรายึดพระตะบองก่อนนะครับเพื่อถ้ามันไม่ลงตาควายเนี่ยเราก็ต้องนั่นในในช่วงนี้ผมก็อยากเสนอรัฐบาลน้องเล็กที่จะไปคุยแล้วผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ย คือถ้าเขาไม่ออกจากตาควายเราจะยึดพระตะบองนะครับแล้วก็จะทำลายคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนให้หมดนะครับในในส่วนนี้แล้วเราจะมีอำนาจต่อรองผมยืนยันเพราะถ้าไปยึดตะควายอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องสูญเสียทหารอีกเยอะ แล้วก็ต้องบอกรัฐบาลเลยการรบนอกประเทศเนี่ยขอให้อนุมัติตั้งแต่ ทหารที่ทำการรบเลยไม่ต้องรอพิจารณาที่สภาอีกทีหนึ่งมันจะไม่ทันการนะครับในในส่วนนี้เพราะเพราะนั้นถ้าถ้าไม่เอาแบบนั้นก็ต้องใช้ นาปาล์มขนาดใหญ่แล้วก็ต้องยอมเสียตะควายเรามาบูรณะที่หลังได้นะครับเราเราต้องรักษาชีวิตของคนของเราได้มากดีกว่านะครับและผมยืนยันว่าน้องๆทหารในกองทัพที่สองทุกคนยินดีเสมอนะครับที่จะยอมเสียสละ ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับในในส่วนนี้เพราะนั้น ทุกอย่างผมยืนยันว่าเรามีความพร้อมนะครับ แล้วก็ แล้วตอนนี้ผมก็อยากจะทั้งหมดเนี่ยผมพูดมาหลายครั้งตอนนี้ผู้ใหญ่ทางเราทางรัฐบาลต้องไปจีนผมเคยประสานผมได้ประสานแล้วเขายินดีให้เราหมดนะครับ ไม่ว่าอะไรไม่บินก่อนจ่ายที่หลังจะไม่จ่ายเลยก็ได้ไม่เป็นไรเขาเขายอมเขาถือว่าเขมรเนี่ยไปหักหลังเขาเขายอมทำไอ้ท่าเรือเรียมเรือลงทุนมหาศาลอยู่ดีให้กันมานั่น อันนี้ต้องต้องพยายามหยุดแล้วเราก็ยืนยันว่าอาวุธจีนตอนนี้ผมว่าผมยืนยันว่าน่าจะดีที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าความไวต่างๆมหาศาลนี่ผมเคยสัมผัสเข้ามาเยอะนะครับในในส่วนนี้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ขอให้กำชับแล้วถ้าเราได้อาวุธมาแล้วเราก็สามารถจะปกป้องประเทศเราได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเขมรเนี่ยถ้าทำอะไรต่างๆถ้าเขายึดมาหรือยิงประชาชนแบบนี้เราต้องหนักกว่านี้เยอะนะครับอย่าอย่าไปปล่อยไปบางครั้งเนี่ยเราก็จะไปทิ้งในพื้นที่หน่วยทหารในเขมราชพระตะบองพนมเปญอะไรก็ได้นะครับในในส่วนนี้เพราะนั้นเราต้องเอาจริงนะครับเพราะถ้าเอาจริงเนี่ยเขาจะไม่กล้านะครับผมยืนยันเพราะนั้น ผมผมสัมผัสมามาตลอดครับแม่ทัพต่างๆที่เขมรที่รบมาด้วยกันตอนนี้ก็ ป่วยเปื่อยตายไปเกือบหมดแล้วครับตอนนี้สไลด์ดึกเนี่ยผมยังเช็คไม่ออกว่าแต่บางคนก็บอกยังอยู่นะครับแต่คนเนี้ยเขาจะเป็น เป็นเพื่อนฮุนเซนที่ ส่งกำลังมาคุมทางอีสานใต้ทั้งหมดในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเท่าที่รบที่ผ่านมาทัพหนึ่งแล้วก็ทางจันทบุรีตราดเนี่ยเราได้เปรียบเยอะสุดเพราะว่าเขาไม่มีกำลังกระจายมาถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นมีอะไรเราทำก่อนเราทำเลยครับเพื่อ ความได้เปรียบในการต่อรองในการเจรจาวันที่สี่ ห้า หกนะครับเราไม่ต้องช้าครับในในส่วนนี้ที่โดนไปช่วยทหารเนี่ยคือโดนที่พวกเราบริจาคคนเล็กคนน้อยรวมกันนะครับในในส่วนนี้ และผมผมยืนยันว่าถ้าเขายึดภูมะเขือเราต้องเตรียมกำลังเพื่อจะยึดเขาหารให้ได้เลยเหมือนจอมพลท่านสั่งไว้เมื่อปีศูนย์ห้าท่านบอกว่าท่านยอมเสียน้ำตาและผมตอนนั้นผมจำได้ผมอยู่ปฐมเสียเงินคนละบาทแล้วแล้วเดินขบวนทั่วประเทศไทยนะแล้วถอนทางเขาธงมาแล้วถึงเวลานี้ถ้าเป็นโอกาสดีเป็นไปได้เราก็ต้องยึดเขาหารคืนแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นเพราะจริงๆแล้วก็อยู่ในหนึ่งต่อห้าหมื่นเราเหมือนกันนะครับก็ขออย่างนั้นแล้วยืนยันท่าน น้องเว็บซี่นะครับยืนยันว่า ถ้าเราเตรียมการดียังไงยึดคืนไม่ได้แน่นอนเพราะว่าพื้นที่สูงข่มในในในส่วนนี้แล้วเรามี เอฟ สิบหก มีกิฟเพนเนี่ย สุดยอดนะครับแต่แต่ในโอกาสต่อไปก็ขอให้ระวังปืนต่อคู่อากาศยานที่เขาจะเตรียมมานะครับขอให้ให้ให้ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับในในส่วนนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างการรบเนี่ยไม่มีใครเก่งนะครับแต่เมื่อรบแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเราที่วางแผนไปถูกหรือผิดนะครับเพราะไม่มีตำราไหนเรียนแล้วรบชนะนะครับในส่วนนี้แต่ว่ามันต้องเอากำลังใจลูกน้องเราต้องอยู่กับลูกน้องมาครับก็ในในส่วนนี้ก็อยากจะเป็นน้องกุ้งเนี่ยเขาอยู่มาตลอดนะครับในส่วนนี้แล้วรองแม่ทัพหนึ่งสองสามต่างๆก็เคยรบมากับผมมาแต่ตอนผมเป็นแม่ทัพก็เป็นผู้พันนะครับในส่วนนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วผมก็ยังชื่นชมเขา